บ โอ้โห วันนี้มาแต่เช้ากันเลย โอ้โห กาแฟวิ่งว่าวนี่ดังมาก ครับผมครับผม อันนี้เป็นที่ว่า FC เฮา
จ้า
อันนั้นไว้บอกโอ้ขอบคุณหลายๆ
อันเห็นในเฟซแล้วก็เลยสิเอาไปอันแจก
อีหล่ามื้ออื่นนี่เฮาเอาจังซี่เป็นหยังมื้อนี้เฮาคุยกับทางทีมงาน มื้ออื่นเฮาไปเฮ็ดโรงทานไปหยัง เออเฮาไปชงอยู่พู้น
อยู่พุ่นบ่ค่ะ
แม่นเดี๋ยวเขาก็สมทบทุนเฮามาเฮาก็ไป
ได้ค่ะได้ค่ะ
ดีกว่าเนาะแล้วเฮาก็ตามไปไลฟ์สดไปหยังกันอยู่พุ่นล่ะเออเฮ็ดบุญให้
จ้ะ
FC นำเขาสิได้บุญไปนำเฮา
ถ้าโรงทานหนูจะเฮ็ดแบบ
เออ
ไปเลยเราไปพุ่นไปตักใส่แก้ว
แม่นนั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละอีหล่าเฮาเฮ็ดไปให้มันเรียบร้อยน่ะตักใส่แก้วน้ำแข็งใส่แค่นั้นเอง
ได้ค่ะ
แล้วเขาบอก FC เฮามื้อนี้
จ้ะ
โอ้โห
ขอบคุณนะคะ
จ้าเดี๋ยวคนนี้อย่าเพิ่งไปนะจ๊ะขออีก 2-3 นาที เพราะว่ามีคนฝากความคิดถึงคิดฮอดมาอันเทาอันนาอีหยังก็เฮ้อ
โสดไหม
เออโสดลูกสองตอนนี้จะกลายเป็นโสดลูกสี่แล้วเราบอกว่าแฟนเก่าเล่านามสกุลหยังก็เฮ้อ
ผมเมตตา
แน่เจ้ารู้อยู่บ่
เอาเอฟพืชฟังกินจ้ะ
บ่เจ้าโสดอีหลีบ่เนี่ยอย่าไปตัวหาตัวเขาเด้อ
จ้าโสดค่ะโสด 100% เลยค่ะ
คอย <laughs> คอยคิดว่าเขาสิเอาเจ้าอีหลีหั่นละเพราะว่าหยังเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยข่อยไปไล่สดอยู่หั่นแล้วก็บอกว่านะชูบ่ไปไล่สดอีกบอกไปอยู่อย่าลืมเด้อเอาสาวเสื้อแดงนั่นมาอีกเด้อว่าซั่นว่าโอ้ย
สาวคนนี้เหรอ
เจ้านั่นละ
เดี๋ยวอันนี้หนูสิเข้าไปในหมู่บ้านเด้
ได้เดี๋ยวผมจะไล่สดถ่าก่อน
เพราะว่าอันเขาขบวนแห่เนาะ
ได้
น้องบอลถ่ายญี่ปุ่น
เออบ่เป็นหยังผมสิไปถ่ายคลิปบ่
แม่นจ้ะน้องบอลถ่ายญี่ปุ่นก็เลยสิไปพุ่นแล้วหนูสิไปซื้อของน้ำซื้อ
ก็ท่านเดี๋ยวผมฟังให้ผมนั่งไล่สดอยู่นี่แหละเออว่าเป็นหยัง <coughs> ไปโลดไปโลดเดี๋ยวเฝ้าให้แล้วก็นั่งไล่สดถ่ายอยู่นี่แหละเจ้าที่กลับมาย่ำได้ล่ะ
ไปแป๊บเดียวจ้ะ
โอเค
ซื้อ
โอเค ได้ครับได้ครับ
ตลาดแล้วหนูเลยว่าเขาหนูเลย
ตกลงมืออื่นเนี่ยเฮาไปเห็นลงทานกันเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคโอเคไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดี
FC สาวน้อย
FC
พี่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงลูก
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับโอ้
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ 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 อะไรนะ
อันนี้ก็สาวนะคะ อันนี้ก็สาว
สวัสดีค่ะ สาวเหรอคะ
สวยก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีสวัสดีพี่อุ๋งอิ๋งก่อนเร็วสวัสดีพี่อุ๋งอิ๋งก่อนเร็วๆพี่อุ๋งอิ๋งสวัสดีค่ะเดินหนีอีกแล้ว โอ้โหอาย
บอกว่าไม่อายกล้อง
อายยังไงเมื่อเช้านี่กินมาม่าไปแล้วคนเข้าไปดูหลายเยอะแล้ว
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเตขอตัวไปในบ้านแป๊บนึง
ไปตอนนี้เลยป่ะโอเคได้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 โอเค
ป๋าเขาไปน้ำบ่ขัน
ฮะ
ไปน้ำบ่ขัน
ไปในบ้านนะ
จ้าหรือสิล้อหนูอยู่นี่
จะไปถ่ายคลิปบ่
จ้าหนูสิไป
บ่เป็นหยังอยู่นี่แหละอันเดี๋ยวที่ไลฟ์สดอยู่นี่ถ่ายอยู่นี่
จ้า
ครับผม <coughs> ปาด โอ้ย เดี๋ยวจะบอกว่ารถทัวร์ลง
ทัวร์ลงค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง
ค่ะ
ปาด
กาแฟวิ่งว่าว ไอ้หลานโชว์ด้วย
<coughs> ทัวร์ลงกาด่วนทัวร์ลงกาแฟวิ่งว่าวนะ
ค่ะ
บายบายพูดนะ
FC พี่อุ๋งอิ๋งบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวอย่าลืมนะ เสร็จธุระแล้วเราต้องมาคุยกันนะ มันมีอะไร หนูกับพี่ต้องคุยกันหลายเรื่อง ถึงกับเลือดสาดเลยนะ
เรื่องแดงเลยนะ
อะไรนะ
เรื่องแดงเลยสิ
บอกเรื่องแดงเลยแหละ เอา บายบาย บายบาย โชคดีครับ เอารถทัวร์มาทุกวันเด้อ โอ้ นี่ครับ พี่น้องครับ โอ้ย รถทัวร์มาลงแต่เช้าครับ เป็นมารับเอากาแฟครับ ที่ว่าพี่น้อง FC นะครับ ทั่วโลกครับ สั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับ เขาเจ้าก็มาเอาครับ คุณเตยก็เฮ็ด คุณเตยก็เฮ็ดให้เขาแต่เช้า
ขอตัวไปซื้อของแป๊บนึงจ้ะ
ได้ ได้ ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวถ่ายอยู่นี่แหละ เฝ้าบ้านให้ น้องบอลไปแล้วบ่
น้องบอลรออันอยู่พุ่นค่ะ อยู่ขบวนแห่
เอ้า เมื่อกี้ข่อยก็มาทางพุ่นเด้
จ้ะ
ข่อยก็แซงรถขบวนแห่มาหั่นน่ะ
จ้ะ เพิ่นอยู่ขบวนแห่ เพิ่นบอกว่าโทรว่า พาลูกตาลมาเบิ่งขบวนแห่เนี่ย
เออ ได้ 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 แล้วก็ไปถ่าย
จ้ะ แล้วหนูจะแวะเตลิดไปซื้อของพร้อมกันเลย
ได้ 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 เดี๋ยวผมติดตั้งไลฟ์สดถ่าไว้
จ้ะ
พอเจ้ากลับมาก็ขึ้นต่อเลย
อ๋อ ได้ค่ะ
เออ นั่นแหละ ปาด บ่แม่นสิงวดนี้บ่เด้อ เด้อ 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 นะ เบิ่งก่อน 2 กก นี่ เห็นบ่ ขอนแก่นพี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ คนเฮาน่ะ ดวงเฮงมันมักสิเฮงได 9876 อุ้ย ตัวเลขสวยด้วย
เอาของพี่ไม่ได้แล้วนะคะ
เออ เอ๊ะ เดี๋ยว ขออนุญาต รู้สึกว่ายางล้อหลังเนี่ยมันแบนหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว ได้เติมลมเปล่า อ้าว คนนี้นี่เอง โอ้โห น้ำหนัก เออ <coughs> อ่ะ โอเค โอ้ย นะ ไปละ ไปซื้อของ นี่ บรรยากาศพี่น้องครับ บรรยากาศของร้านนะครับ กาแฟวิ่งว่าว เออ นี่ อันนี้เขาเจ้าก็ อันคุณเตย คุณเตยก็กั้นอีกแล้วได้ นี่ เอาสแลมมากั้นเนี่ย เมื่อวานเนี่ยมันมีแต่ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่แค่นี้นะครับ นี่ก็เอาสแลมมาบังนี่ เออ ก็ดีได้ล่ะ เอาต้นไม้มานี่ เออ เอาต้นไม้มานี่ จัด เออ งามนี่ เวลาถ่าย YouTube เออ นี่ ทางนั้นก็สแลมบังเรียบร้อย เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าอันนั้นมันเหลือเศษ เดี๋ยวต่อไปก็สิเอาอันนี้ครับ พี่น้องครับ นี่เห็นบ่หลังคา นี่ครับ ก็สิเอาสแลมกางออกไปอีกครับนี่ ยื่นออกไปนะครับ ให้มันห่ม กางออกไป ครับ นี่รถน้าชูก็จอด หม่องจอดประจำครับ นี่หม่องจอดประจำ ทะเบียนรถน้าชูก็งามเด้ล่ะ อันนี้ต้นตะขบ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งทะเบียนรถงามคือกัน คนเฮาน่ะ เอ้า ลองเบิ่งทะเบียนรถคันเมื่อครู่นี่ก็งาม นี่ อันนี้ก็เห็นบ่ล่ะ นั่น เขาเจ้ายังว่ามีเลข 5 เด้งวดนี้พี่น้อง นี่ ต้นขี้เหล็ก คำมอดเขาปลูกไว้ครับนี่เขต โอ้ เข้าใจเนาะ น้าชูเห็นเพิ่นสังเกตว่าเพิ่นเฮ็ดอาหาร เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเก่งเด้ล่ะ นี่เพิ่นก็ปลูกไว้ขี้เหล็ก ขี้เหล็ก นี่ พาไปเบิ่งกระท่อมไม้ไผ่ อันนี้ก็มีอันหนึ่ง แต่ว่ามันเก่าแล้ว ค่อนข้างทรุดโทรม แต่ว่าก็ใช้ได้แล้วพี่น้อง ใช้ได้อยู่เด้ ปัดกวาดซะ ก็ได้อยู่ครับนี่ เพิ่มเติมมาอีกอันก็พอดี เวลาอันต่อไปก็สิมีคนมาเยี่ยมมายามคุณเตยหลายขึ้นครับ ฮู้ข่าวว่าเป็นแม่บ้านของอ้ายคำมอดเนาะ FC พี่น้อง FC ผ่านไปผ่านมา เขาเจ้าสิมาแวะอันแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องนะ เห็นบ่นี่ ไกลๆออกไปหั่น บ่ไกลเด้พี่น้องนะ ออกไปเนี่ย ถนนออกไป ถนนออกไปหั่น ประมาณ 250 เมตรก็ติดถนน 8 เลนพุ้นเด้ บ่แม่น 4 เลนนะพี่น้อง 8 เลนนะครับ 201 เนี่ย ด้านนั้นก็ไปทางอำเภอภูเขียวครับ ทางนั้นไปแก้งคร้อครับ ภูเขียว ชุมแพ เมืองเลย น้ำหนาวขึ้นไปทางนั้นล่ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย รถอยู่ไกลๆพุ้นก็สิเห็นอยู่ตัวนั่นนะ เห็นบ่นะ ถนน 4 เลนนะ พอดีมื้อนี้มีงานบุญครับ เสียงเพลงที่พี่น้องได้ยินครับ งานบุญครับ วันที่ 11 ก็สิมีหมอลำสมโภช มื้ออื่นนี่คุยกันเรียบร้อยแล้วครับ ว่าจะไปเฮ็ดโรงทานอยู่พุ้นครับพี่น้องครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็เบิ่งบรรยากาศครับ เล็กๆน้อยๆครับ นะ ของบ้านอ้ายคำมอดเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นบรรยากาศครับ โอเค คลิปหน้าฝากพี่น้องครับ กดติดตามช่องเต้าลูกตาลชาแนล น้าชูชาแนล ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังแรงใจนะพี่น้องเด้อ ครับ คลิปนี้กราบลากันไปก่อนครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ